สวัสดีครับ ผมนายอภิสิทธิ์แก้วพวงครับ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนคณิตศาสตร์ครับ ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ครูที่โรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้าง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกครับ ตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นเวลา ห้า ปีแล้วครับ ผมคิดว่าอาชีพครูนะครับเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นอาชีพที่น่ายกย่อง เป็นอาชีพที่ได้รับการเคารพนับถือจากบุคคลทั่วไป ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นครูนะครับ เราก็ต้องประพฤติตนให้ดีตามความคาดหวังของพวกเขาด้วย ในการปฏิบัติการสอนของผมนะครับ ผมมีจุดมุ่งหมายในการทำงานคือการพัฒนานักเรียนในด้านความรู้ ด้านพฤติกรรม ควบคู่กับด้านคุณธรรม ดังนั้นครูจึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้กลายเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศชาติสำหรับการปฏิบัติงานภายในโรงเรียนนะครับ นอกจากผมจะเป็นครูผู้สอนนักเรียนแล้วนะครับ ผมยังเป็นครูรุ่นน้องนะครับของพี่ๆครูอีกหลายท่านนะครับ โรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้างของเรานะครับ มีบรรยากาศการทำงานแบบเป็นครอบครัวนะครับ ที่ทุกคนเนี่ยจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอนะครับ เวลาที่ทางโรงเรียนมีการจัดงานจัดกิจกรรมอะไรนะครับ ทุกคนก็จะมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ เนื่องจากในโรงเรียนของเรานะครับ คณะครูแต่ละท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความถนัดที่แตกต่างกัน ดังนั้นเราจึงสามารถสนับสนุนงานของเพื่อนๆครูได้อย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ เนื่องจากผมเนี่ยถนัดในทางด้านของวิชาการ ผมก็จะมีส่วนช่วยเหลือในการให้คำแนะนำนะครับ ในเรื่องของการจัดทำเอกสารราชการ การจัดทำแฟ้มสะสมผลงานครับ การวิเคราะห์ตัวชี้วัดออกมาในรูปของหลักฐานที่จะนำไปใส่เพื่อยืนยันตัวชี้วัดนั้นๆ รวมถึงการแนะนำแนวทางการจัดการเรียนการสอนให้กับเพื่อนครูนะครับ ซึ่งเราจะใช้กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี นะครับ ในการพูดคุยแล้วก็หาแนวทางในการแก้ปัญหาในด้านการสอนเรื่องต่างๆครับ นอกจากนักเรียนผู้ปกครองและเพื่อนครูนะครับ การทำงานของผมสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการช่วยเหลือชุมชน ซึ่งในโรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้างของเรานะครับ ตั้งอยู่ในบริเวณของวัดช้าง ดังนั้นเมื่อทางวัดจัดงานอะไรนะครับ ทางโรงเรียนเราก็จะไปให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ส่งเสริมการทำงานของทางวัดนะครับ เช่น การพานักเรียนไปทำบุญตักบาตรที่วัด การจัดกิจกรรมเวียนเทียนที่วัดนะครับ แล้วก็ผมได้รับโอกาสดีในการปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรงานวันลอยกระทงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมที่ได้มีส่วนช่วยเหลือชุมชนของผมแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม ครับ เนื่องจากการเรียนรู้ไม่มีทางสิ้นสุดนะครับ ดังนั้นในฐานะครูผู้สอนนะครับ เราต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งสำหรับผมก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองแค่เฉพาะทางด้านการสอนวิชาคณิตศาสตร์เท่านั้น ผมได้เข้าอบรมในหลักสูตรต่างๆของวิชาอื่น เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเอง ได้เข้าร่วมการศึกษาดูงานการทำงานของคณะครูโรงเรียนต่างๆ เพื่อที่จะได้นำแนวทางในการปฏิบัติงานของโรงเรียนเหล่านั้นนะครับ มาปรับใช้กับโรงเรียนของเรา และปัจจุบันนี้นะครับผมกำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนคณิตศาสตร์ เพื่อที่จะได้นำความรู้มาพัฒนาการทำงานของผมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ในแต่ละปีนะครับก็จะมีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ดังนั้นเราในฐานะที่เป็นครูนะครับ เราก็ต้องหมั่นศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อที่จะได้นำแนวทางต่างๆเหล่านั้นนะครับ มาใช้ในการเรียนการสอนของเรานะครับ ซึ่งผมได้ศึกษาหาข้อมูลนะครับ ในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ด้วยกิจกรรม สเต็ม ศึกษานะครับ เป็นการนำความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับ ไปบูรณาการกับวิชาวิทยาศาสตร์ และเสริมทักษะของนักเรียนนะครับ ทางด้านของเทคโนโลยี และการออกแบบทางวิศวกรรม ก็จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยเพิ่มคุณค่าในการเรียนของวิชาคณิตศาสตร์ ที่ไม่ใช่เพียงแค่การเรียนเพื่อที่จะคำนวณคิดเลขเป็น แต่เป็นการนำวิชาคณิตศาสตร์มาใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ เป็นวิชาที่นักเรียนมักจะพูดว่าเป็นวิชาที่น่าเบื่อ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าครูสอนแบบน่าเบื่อน่าเบื่อวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นวิชาที่ไม่น่าเรียนเอาซะเลยนะครับ ดังนั้นผมจะใช้การจัดการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายนะครับ เพื่อให้ตรงต่อศักยภาพของผู้เรียน แล้วก็ตรงกับความต้องการของผู้เรียนมากที่สุด มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนจาก การเรียกนักเรียนตอบ ในการลงโทษ เป็นการให้นักเรียนแข่งกันตอบปัญหาเพื่อเก็บคะแนน จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนจากการใช้คำถามปลายปิด มาเป็นคำถามปลายเปิดที่ให้นักเรียนได้ใช้ความคิดมากขึ้น เช่น เปลี่ยนจากคำถามที่ถามว่า สองคูณหก เท่ากับเท่าไหร่ แน่นอนว่าคำตอบคือ สิบสอง ใช่ไหมครับ แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นจำนวนใดคูณกันได้ผลลัพธ์เป็น สิบสอง ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่ให้นักเรียนนั้นได้ตอบด้วยคำตอบที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ได้จำกัดแต่เพียงแค่คำตอบคำตอบเดียว การใช้คำถามปลายเปิดนะครับ ก็จะช่วยให้นักเรียนพัฒนาการคิดให้มีความแตกฉานมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับผมยังได้ใช้กิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ ที จี ที นะครับ ทีม เกม ทัวร์นาเมนต์นะครับ มาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมประลองยุทธของผมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้นั่งเรียนแบบเป็นกลุ่มนะครับ โดยขนาดของกลุ่มก็คือ สี่ถึงห้า คน โดยครูเนี่ยจัดนักเรียนให้อยู่ในกลุ่มโดยคละความสามารถนะครับ กิจกรรมก็จะเป็นการเก็บคะแนนกลุ่มในแต่ละเดือนนะครับ โดยการส่งงาน การร่วมกันตอบคำถามภายในห้อง คะแนนสอบ การมีจิตสาธารณะ การทำความดี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะถูกตีเป็นคะแนน แล้วก็ให้คะแนนกลุ่มกับนักเรียนนะครับ เมื่อจบหนึ่งเดือนนะครับ ครูก็จะหาผู้ชนะนะครับ แล้วก็มีการมอบของรางวัลเป็นขวัญกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับ มีความมุ่งมั่นที่จะตั้งใจเรียนแล้วก็ทำความดีต่อไปครับ นอกจากนี้นะครับ ผมยังได้ใช้เทคนิคการคิดแบบ Think Pair Share นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับก็จะช่วยให้การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยเริ่มจากการ Think นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือครูเนี่ยจะเป็นผู้ให้คำถามที่กระตุ้นความ สนใจของนักเรียนนะครับ เช่น จำนวนใดที่คูณกันได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้าง การ think นะครับก็คือการให้นักเรียนได้คิดด้วยตัวคนเดียวก่อนเป็นเวลาประมาณหนึ่งนาที หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้การ pair นะครับโดยการให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กันนะครับระหว่างเพื่อนที่อยู่ข้างๆครับโดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนคำตอบซึ่งกันและกัน หลังจากนั้นนะครับสุดท้ายเราก็ใช้การแชร์นะครับให้นักเรียนเนี่ยแชร์คำตอบของตัวเองนะให้กับเพื่อนในห้องได้ฟังนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะใช้กระบวนการการอภิปรายนะครับเพื่อหาคำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดของคำถามนะครับกิจกรรมนี้ครับก็จะทำให้การเรียนวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยไม่ได้อยู่แค่การคิดเลขแต่ในกระดาษเท่านั้นนะครับยังมีการ คิดร่วมกับเพื่อนด้วยมีการ brainstorming กันระหว่างในห้องเรียนนะครับก็จะทำให้วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ครับสำหรับการจัดการเรียนรู้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเป็นยุคของโควิด สิบเก้า นะครับที่ทางโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถเปิดสอนแบบออนไซต์ได้ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นครูนะครับเราก็ต้องหาแนวทางการจัดการเรียนรู้นะครับที่เหมาะสมกับนักเรียนของเรามากที่สุดนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ใช้การจัดการเรียนรู้สามรูปแบบด้วยกันก็คือหนึ่งรูปแบบ on hand นะครับโดยการจัดทำใบงานที่สอดแทรกใบความรู้ให้กับนักเรียน รูปแบบที่สองนะครับคือรูปแบบของ on demand โดยการจัดทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็อัปโหลดลงใน YouTube นะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ในช่วงเวลาที่ตัวเองสะดวกและรูปแบบที่สามนะครับก็คือรูปแบบของการออนไลน์นะครับที่ให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าเรียนตามเวลาที่กำหนดนะครับก็จะเป็นการสื่อสารแบบสองช่องทางนะครับที่นักเรียนสามารถถามคุณครูแล้วก็ครูก็สามารถตอบนักเรียนได้ในเวลาเดียวกัน ด้วยการจัดการเรียนรู้เหล่านี้นะครับก็หวังว่าการเรียนรู้ของนักเรียนจะไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่ในโรงเรียนเท่านั้นการส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยเป็นทักษะที่ควรเกิดกับตัวนักเรียนในปัจจุบันนี้ครับ ครับก็สำหรับหลักการในการปฏิบัติงานของผมนะครับ ก็จะใช้หลักการของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่การประหยัดเงินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหลักการที่แท้จริงของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ หลักของสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ ซึ่งสามห่วงที่ว่านะครับก็คือห่วงที่หนึ่งนะครับ ห่วงด้านความพอประมาณนะครับ ก็คือเราต้องสามารถปฏิบัติงานได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นครับ ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับ หลักที่สองนะครับของห่วงก็คือหลักของความมีเหตุผลนะครับ แน่นอนว่าในการปฏิบัติงานในแต่ละวันเนี่ยเราจะพบกับปัญหาใหม่ๆมากมายเลยนะครับ การที่เราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ดีนะครับ เราจะต้องมีสติแล้วก็มีเหตุผลเพื่อพิจารณาหาแนวทางที่เหมาะสมที่สุดที่จะแก้ปัญหานั้นๆให้ออกมาได้ดีนะครับ หลักที่สามคือหลักของการมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ก็คือไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราก็ต้องสามารถปรับตัวแล้วก็ดำเนินการปฏิบัติงานได้ เช่นในช่วงสภาวะโควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะครับ ที่ทางโรงเรียนเนี่ยไม่สามารถเปิดสอนแบบออนไซต์ได้ ในฐานะที่เราเป็นครูนะครับ เราก็ต้องหาแนวทางอื่นๆนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนให้ออกมาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ ครับในส่วนของสองเงื่อนไขนะครับ ก็จะประกอบด้วยเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ ก็คือเงื่อนไขทางด้านความรู้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในฐานะที่เราเป็นครูนะครับ เราควรหมั่นพัฒนาความรู้ของเราอยู่เสมอนะครับ เพื่อที่ได้ นำความรู้ที่มีนะครับ มาจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เงื่อนไขที่สองนะครับ ก็คือเงื่อนไขทางด้านคุณธรรมนะครับ ซึ่งผมได้ยึดหลักคุณธรรมในเรื่องของพรหมวิหารสี่นะครับ ซึ่งประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนครับ ในคุณธรรมในการปฏิบัติงานครับ ก็ต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ไม่คิดคดโกงโรงเรียนนะครับ แล้วก็ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากตัวนักเรียนครับ และสุดท้ายก็คือการปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถครับ ครับก็สำหรับแนวทางในการปฏิบัติงานของผมนะครับ ก็ยึดถือประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ดังนั้นจุดมุ่งหมายของผมก็คือการพัฒนานักเรียนในสามด้านนะครับ ก็คือในด้านความรู้ ด้านพฤติกรรม และก็ด้านคุณธรรมนะครับ ซึ่งในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้างนะครับ ซึ่งแต่เดิมผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้าง ยังไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้นในฐานะที่ได้รับมอบหมายให้สอนในระดับสายชั้นป หก ผมอยากจะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ ทางด้านนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้วยการจัดการเรียนรู้ที่มีรูปแบบที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนได้สนุกกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ส่งผลให้ผลการทดสอบระดับชาติ วิชาคณิตศาสตร์ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ และในปีต่อไปนะครับผมก็ได้พัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนของผมให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นักเรียนก็สามารถทำคะแนนเฉลี่ยได้สูงกว่าระดับประเทศ ซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของผมอย่างมากเลยในฐานะคุณครูผู้สอน และสิ่งที่สำคัญนะครับ นอกจากคะแนนผลสัมฤทธิ์ในทางด้านการสอบโอเน็ตแล้วนะครับ การที่นักเรียนของผมสามารถสอบเข้าในระดับมัธยมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างที่สุดในฐานะของคนเป็นครูเลยครับ สำหรับผลงานที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนนะครับ ก็คือผมเนี่ยมักจะส่งนักเรียนแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนะครับ ในสองรายการก็คือ หนึ่ง รายการอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ สอง รายการการคิดเลขเร็วนะครับ ซึ่งนักเรียนของผมเนี่ยก็สามารถได้รับรางวัลเหรียญทองและเหรียญเงินนะครับ ตามลำดับจากรายงานทั้งสองนะครับ แล้วก็ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีการจัดแข่งขันเวทคณิตนะครับ เป็นการคิดเลขแบบอินเดียนะครับ ซึ่งนักเรียนของผมก็สามารถได้รับรางวัลเหรียญทองนะครับ จากการแข่งขันครั้งนั้นนะครับ ผมก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่นักเรียนของผมเนี่ยประสบความสำเร็จจากการแข่งขันครับ ครับ ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจนะครับ สองรางวัลด้วยกันก็คือ หนึ่ง รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือรางวัลครูดีเด่นเนื่องในวันครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งทั้งสองรางวัลนี้นะครับ ก็เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจมากๆสำหรับผมนะครับ ทำให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการปฏิบัติงานในอาชีพครูต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมนายปิยวัฒน์พิมพ์ทองนะครับ ครูโรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้างนะครับสำหรับความรู้สึกที่มีต่อครูอภิสิทธิ์แก้วพวงนะครับ ครูอภิสิทธิ์นะครับ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีนะครับ เป็นคนที่ชอบพูดคุยนะครับ มีน้ำใจนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะครับ ในด้านวิชาการนะครับ เขาจะคอยเป็นคนที่ทำเอกสารข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วนความประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเขาจะคอยเป็นคนที่ช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับ มีน้ำใจนะครับ อ่า เช่น เวลาเราทำเอกสารหรือข้อมูลตรงไหนไม่ได้นะครับ ไม่เข้าใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟ้มสะสมข้อมูลนะครับ ตัวชี้วัดต่างๆนะครับ เขาก็จะคอยแนะนำนะครับ ยกตัวอย่างหรือให้ข้อมูลที่ดีกับเรานะครับ แล้วก็เป็นคนที่ มีความรับผิดชอบมุ่งมั่นในการทำงาน แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ ผมประทับใจ ที่สุดนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ดิฉันนางอัชราวดีพุทธซ้อนนะคะ เป็นครูหัวหน้าวิชาการโรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้างนะคะสำหรับความคิดเห็นกับคุณครูอภิสิทธิ์แก้วพวงนะคะ คุณครูอภิสิทธิ์แก้วพวงรับผิดชอบในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ คุณครูมีความตั้งใจในการสอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กนะคะ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีและก็กิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เด็กเกิดทักษะทางคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ จนนักเรียนป หก สามารถสอบเข้าเรียนต่อห้องเรียนอัจฉริยภาพของนพกคือโรงเรียนประจำอำเภอได้นะคะ เป็นจำนวนมากนะคะ คุณครูพิสิทธิ์เป็นครูที่มีความรับผิดชอบในเรื่องการทำเวรและก็งานที่รับมอบหมายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนนะคะ ที่ได้รับมอบหมายว่าครูพิสิทธิ์จะปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจแล้วก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ส่วนอีกหน้าที่หนึ่งก็คือคุณครูอภิสิทธิ์นะคะ ได้เป็นคุณครูวิชาการของกลุ่มบ้านนาบ้านพร้าวศรีกะอางนะคะ แล้วก็ปฏิบัติงานด้วยความเต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถนะคะสำหรับหัวหน้าวิชาการก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับถ้าพูดถึงครูอภิสิทธิ์แก้วพวงนะครับ คงต้องพูดในเรื่องของ ของการครองตนของคุณครูนะครับ จากการที่ได้รู้จักกับคุณครูมานะครับ จะพบว่าคุณครูเนี่ยสามารถปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนร่วมงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่ว่าเป็นในแง่ของเรื่องส่วนตัวนะครับ หรือเรื่องการทำงาน ซึ่งคุณครูก็มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของการเป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนนะครับ จะพบเห็นได้ว่าเมื่อคุณครูอยู่ในชั้นเรียนนะครับ ก็จะมีบรรยากาศในชั้นเรียนที่น่าอยู่น่าเรียนนะครับ แล้วก็มีการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนให้มี บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับนักเรียนนะครับ ส่วนการครองคนนะครับ ในฐานะที่คุณครูอภิสิทธิ์นะครับ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าสายชั้นนะครับ ได้เป็นครูวิชาการของเรียนนะครับ ในเรื่องการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆนะครับ รวมถึง การเป็นวิทยากร การเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรม หรือว่าโครงการของโรงเรียน คุณครูก็มีความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ดำเนินกิจกรรมไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จทุกครั้ง เป็นที่ชื่นชมทั้งคณะครูในโรงเรียน ผู้ปกครองและก็ชุมชนนะครับ ส่วนในเรื่องของการครองงานนะครับ คุณครูอภิสิทธิ์ เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะครับ ในการมอบหมายงานทุกครั้ง ผลตอบรับที่ได้มาจากคุณครูอภิสิทธิ์นะครับ ก็ไม่เคยทำให้ทุกฝ่ายผิดหวัง นะครับ ผลงานที่ออกมาก็เป็นที่น่าชื่นชม และสามารถเป็นแบบอย่างได้ ขอยกย่อง คุณครูนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ดำรงไว้ซึ่งเกียรติยศของความเป็นครู นะครับ
จากอุดมคติในการทำงานของผมที่กล่าวว่ารักนักเรียนเหมือนพี่น้อง รักพวกพ้องเหมือนครอบครัวนะครับ ผมจะดูแลนักเรียนทุกคนของผมอย่างสุดความสามารถด้วยความรักความเมตตาและเอาใจใส่พวกเขาอย่างดี และปฏิบัติงานร่วมกับพวกพ้องโรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้างแห่งนี้ ด้วยความรักความสามัคคีและก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วันนี้ผมรู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศต่อไป และสุดท้ายนี้นะครับ ผมรู้สึกภูมิใจที่ผมได้ปฏิบัติหน้าที่ครูครับ ขอบคุณครับ